สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
เนื่องด้วยบราซิลเป็นประเทศผู้ส่งออกไก่รายใหญ่ที่สุดในโลก และยังมีไก่สายพันธุ์ที่ได้รับการพัฒนาและมีขนาดใหญ่ที่สุด เช่น Giant Indian Rooster หรือไก่ยักษ์บราซิล ซึ่งถือเป็นหนึ่งสายพันธุ์ไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถเติบโตได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ล่าสุดทางการบราซิลได้ออกมาเปิดเผยว่า ขณะนี้ประเทศบราซิลได้ปราศจากไข้หวัดนกแล้ว ทำให้สามารถกลับมาส่งออกไก่ไปยังจีน และอีก ยี่สิบ ประเทศได้อีกครั้ง หลังระงับการส่งออกมาเป็นเวลานานหนึ่งเดือนเนื่องจากเมื่อช่วงเกิดการระบาดของไข้หวัดนก ทำให้บราซิลต้องหยุดการส่งออกไก่ไปยังลูกค้าหลักที่สำคัญ ได้แก่จีน สหภาพยุโรป และประเทศลาตินอเมริกาอื่นๆ รัฐบาลบราซิลได้กล่าวว่าได้แจ้งต่อองค์การสุขภาพสัตว์โลกแล้ว ถึงกรณีระยะเวลาในการกักกัน ยี่สิบแปด วัน โดยไม่ตรวจพบผู้ป่วยรายใหม่อีกแล้ว ทั้งนี้ด้านนายคาร์ลอส ฟาวาโร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของบราซิล ออกมาประกาศว่าจะกลับมาส่งออกสัตว์ปีกแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างไรก็ตามไข้หวัดนกได้แพร่ระบาดไปทั่วโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ต้องกำจัดสัตว์ปีกเป็นจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิต เนื่องจากการติดเชื้อในมนุษย์ อาจทำให้เกิดโรคร้ายแรงที่มีอัตราการเสียชีวิตสูง โดยกรณีของมนุษย์ที่ตรวจพบถึงขณะนี้ ส่วนใหญ่อยู่ในผู้ที่มีการสัมผัสใกล้ชิดกับนกและสัตว์อื่นๆที่ติดเชื้อ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปนเปื้อน